ณวันนี้เราจะบริหารจัดการพอร์ตยังไงดี จะต้องทำ asset allocation ยังไง เพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าหุ้นไทยไม่น่าสนใจหรือว่ามีอัตราผลตอบแทนน้อย ไปลงทุนสหรัฐสิ ไปลงทุนจีนสิ แต่ณวันนี้คือโดนหมด ตลาดหุ้นทั่วโลกแดงเดือดหมดเลยนะคะ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันกับทางด้านของดร.จิติพล พฤกษาเมธานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส ดร.โจ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เราหยุดกันไป 3 วันนะคะอาจารย์ โหเข้ามาเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เรื่องราวต่อเนื่องกันไปยังไม่หยุด ยังไม่มีความเขาเรียกอะไรสถานการณ์ยังอึมครึมฝุ่นยังตลบอบอวน ณวันนี้เราเห็นหุ้นไทยตอบรับลงไป 60 กว่าจุด
ครับ
สถานการณ์ณวันนี้เราประเมินเขาเรียกว่าอะไรประเมิน scenario ยังไงดีคะอาจารย์สำหรับทางออกของประเทศไทย
สำหรับทางออกของประเทศไทยกับทางออกของนักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันแบบ100%นะครับถ้าทางออกของประเทศไทยก่อนเนี่ยเราประเมิน scenario ไว้ทั้งหมด3แบบนะครับแบบแรกเลยก็คือว่ารอก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้าไปเจรจานะฮะเพราะว่า อย่างแรกเลยก็คือว่าตอนนี้ไม่ว่าเราจะเข้าไปเจรจาหรือไม่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นประเทศอื่นๆที่มีการเข้าไปเจรจาก่อนแล้วนะครับแล้วก็สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น best practice นะครับเพราะฉะนั้นเรารอก่อนก็ได้ว่ามีใครเจรจาสำเร็จแล้วหรือเปล่าอย่างที่เราเห็นนะฮะกับเวียดนามที่เขาเข้าไปเนี่ยด้วย จะไป offer เรื่องการตั้งกำแพงภาษี 0%เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอ้โหโดน reject กลับมาอย่างรวดเร็วนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าถ้าเรารีบเข้าไปก่อนเนี่ยโอกาสที่มันจะ fail เนี่ยก็จะสูงแบบที่2เนี่ยก็คือโอเคทำแบบจีนนะฮะก็คือตั้งกำแพงภาษีกลับไปเลยนะฮะเพื่อการเข้าไปคุยกันครั้งหน้าเนี่ย มันจะได้ง่ายๆนะครับก็คือมีแต้มต่อเพิ่มมากขึ้นในฝั่งของเราอันนี้ถ้าไม่ใหญ่พอเนี่ยเราคงไม่กล้าทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเคสนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นเคสที่ค่อนข้างยากที่จะจัดการนะครับกับแบบที่3เนี่ยก็จะมีบางประเทศที่กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศสวนกลับไปเลยนะอย่างเช่น จีนกับฝั่งยุโรปเนี่ยที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศสวนเข้ามาอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าก็ต้องดูบริบทของประเทศเราด้วยว่าจะสามารถลดดอกเบี้ยได้ไหมนะครับหรือว่าจะสามารถมีนโยบายการคลังอื่นๆนะครับที่เข้ามาช่วยได้ไหม ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะฮะพอดีเรามีในส่วนของแผ่นดินไหวเข้ามาพอดีจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าถ้าเราสามารถ declare ตรงนี้ว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะครับซึ่งเกิดจาก 2-3 สาเหตุเนี่ยบางทีก็อาจจะกระตุ้นการคลังในประเทศได้แรงก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นใครที่พูดในประเด็นที่3มากนักเพราะถ้าเดานะฮะก็คงจะเป็นอย่างแรกแหละก็คือรอก่อนนะครับให้แต่ละคนเนี่ยเข้าไปคุยก่อนแล้วก็เกิดมีความน่าสนใจนะฮะของดีลหน้าตาแบบไหนเนี่ยประเทศไทยก็อาจจะเลียนแบบครับ
ถ้ารอก่อนในความหมายอาจารย์คือวันที่ 9 เขาก็ขึ้นไป ตามกฎกติกาคือขึ้น 37% มันจะมีผลกระทบแค่ไหนระหว่างที่เรากำลังรอการเจรจาซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังบอกว่าน่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆคือ 2-3 สัปดาห์
โอ้จริงๆต้องบอกว่า 2-3 สัปดาห์นี่ถือว่าเร็วเป็นสถิติโลกนะฮะเอาเข้าจริงผมพูดแบบนี้แล้วกัน
อาจจะ น่าจะน้อยกว่าน่าจะยาวนานกว่านั้นอีก
เขาบอกว่าโอเคในประวัติศาสตร์ของเอางี้ผมให้ตัวเลขง่ายๆนะฮะ USTR เนี่ยหรือว่า Trade Representative ของอเมริกามีพนักงานทั้งหมดรวมไปจนถึงคนขับรถนะฮะประมาณ200คนแล้วเราจะไปต่อรองกันพร้อมกันประมาณ100ประเทศเนี่ยคำถามคือเราจะสามารถทำภายใน2อาทิตย์จบไหมผมเชื่อว่ามันไม่มีทางจบอยู่แล้วนะฮะสถิติของอเมริกาเนี่ยสามารถคุยพร้อมกันได้แม็กซิมัมสุดก็คือประมาณ3ประเทศภายใน1ปีแล้วใช้เวลาประมาณ2ปีในการคุยจบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย2อาทิตย์นี่มันฟังดูแล้วมันแบบ impossible ไปนิดหนึ่งนะฮะไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้คือมันต้องเรียง product โน่นนี่นั่นไปอีกยาวไกลแต่ว่าให้เขา postpone ไปก่อนว่าบอกว่ายังไม่เก็บภาษีแล้วมาคุยกันเนี่ยอันนี้อาจจะพอมีลุ้นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นไม่ง่ายแต่ถามว่าผลกระทบกับเราจะเยอะไหมมันจะไม่เยอะเหตุผลก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนโดนเก็บเหมือนกันหมดนะเพราะฉะนั้นนะความแตกต่างของเรากับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะสำคัญกว่าว่าเราโดนเก็บเท่าไหร่เพราะยังไงคนที่จ่ายเนี่ยคือคน Import ฝั่งอเมริกาอยู่แล้วนะฮะคือผู้ประกอบการฝั่งอเมริกาที่เป็นคนจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแค่เลือกระหว่างของเรากับของเวียดนามนะฮะที่เวียดนามโดน40กว่าเราโดน36นะฮะว่าจะซื้อของใครกันแน่กับของจีนที่โดนน้อยกว่าเรานิดนึงแต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่จะต้องโดนมากขึ้นไปกว่านี้ จากกำแพงภาษีที่ทบต้นเข้าไปจากเหตุการณ์อื่นนะครับซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าจริงๆของจีนเนี่ยถ้าเกิดให้นับให้ถูกต้องเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์ละแล้วกำลังจะโดนอีก50อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทางเรียกว่าผู้ประกอบการฝั่งอเมริกาเนี่ยจะต้องเป็นคนเลือกแล้วก็ตัดสินใจนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้จะเจรจาช้าหรือเร็วเนี่ยถ้าไม่ได้มีคนเจรจาได้ก่อนเราเราไม่เสียเปรียบเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าคนที่จะต้องจ่ายก็คือฝั่งอเมริกาอยู่ที่ว่าเขาจะหยุดซื้อหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
ถ้าการเจรจาของทุกประเทศยังดำเนินต่อไปรวมถึงบ้านเราด้วยนะคะอาจารย์มันจะกระทบกับ GDP แค่ไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้คุยกันไว้ที่ 10% 25% แต่พอมันกลายเป็น 37% ปุ๊บผลกระทบต่อ GDP มันน่าจะรุนแรงกว่านั้น
ผลกระทบกับ GDP เนี่ยมอง2มุมนะครับคืออย่างแรกเลยก็เกิดเราบอกว่าเราส่งไม่ออกเลยนะฮะส่งไปอเมริกาเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ยผลกระทบกับ GDP เรา maximum จะเป็นเท่าไหร่เนี่ยคือรวมๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณแถวๆง่ายๆเลยนะฮะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแถวๆประมาณ 2.5% นะครับคือหายไปเลยก็คิดแบบตัวเลขกลมๆสอยกลับมานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราพอส่งออกได้บ้างนะครับหักกันไปครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะกระทบ GDP ประมาณแบบ 1% ถึงประมาณ 1.5% เลขกลมๆแถวๆประมาณนี้นะครับ
คือถ้าส่งออกไปที่อื่นได้แทนสหรัฐ ก็จะเหลือแค่ 1 ถึง 1.5
ใช่ถ้าส่งออกได้หมดเลยถ้าส่งออกแทนสหรัฐได้หมดเลยก็จะเหลือศูนย์ฮะแต่พอดีเราคิดว่าน่าจะสักประมาณแบบครึ่งหนึ่งที่ยังส่งไปสหรัฐได้แต่ว่าติดกำแพงภาษีกับอีกส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ divert ไปที่อื่นได้บ้างครับ
ค่ะ
ก็จะโดนประมาณ1%
โอ้ตัวเลขก็แบบดูเหนื่อยดูเหนื่อยสำหรับปีนี้ อันนี้คือข้อแรกที่จะประเมิน scenario ว่าเราน่าจะต้องรอก่อน รอดูความชัดเจนหรือว่ารอการเจรจาซึ่งอาจจะใช้เวลานาน เราเอาข้อ 3 มาช่วยได้ไหมคะอาจารย์ เอาแบบกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเข้ามาช่วยเสริม
จริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายประเทศเนี่ยพยายามทำเพราะ อย่างแรกเลยนะฮะการเจรจาการค้าเนี่ยมันเป็นการตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปรออเมริกานะฮะถึงต่อให้เรา offer ยังไงเนี่ยก็ต้องให้เขาตอบตกลงอยู่ดีเพราะฉะนั้นแต่ว่าดูกำแพงภาษีเขาสิฮะเขาคิดคนเดียวก็ตั้งคนเดียวเราก็โดนไปนะฮะแต่ว่าถ้าเราจะเจรจาเนี่ยยังไงมันต้องมีสองข้างนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะฮะไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นไม่ต้องไปรอเนี่ยก็คือ ไปกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศของเราเองอันนี้พอได้สิ่งที่จะต้องตามมาในฝั่งของอเมริกาเนี่ยเราอาจจะเห็นนะฮะว่าพวกเรื่องของ service economy ต่างๆของเขาเนี่ยอาจจะต้อง shutdown ตามไปด้วยตัวนี้ถ้ามองเป็น opportunity เราอาจจะ seize opportunity ตรงนี้มาได้เช่นอย่างเช่นการท่องเที่ยวนะครับคือผมบอกเลยให้เดานะว่าโอกาสที่จะมีคนแบบไปเที่ยวอเมริกาภายใน 1-2 เดือนที่จะถึงเนี่ยผมว่าลดลงแบบมหาศาลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเราสามารถกระตุ้นหรือว่าเอาคนมาได้นะหรือว่าสร้างกลุ่มก้อนใหม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจครับ
ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นใช้เวลาทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์ ท่ามกลางสภาวะที่ทุกคนตื่นตระหนกแบบนี้
อืม
ในขณะที่บางประเทศลงหนักไปเมื่อวานนี้นะ ระยะสั้นๆ เราเริ่มเห็นการ rebound เราจะบริหารจัดการการลงทุนในช่วงนี้ยังไงดีคะอาจารย์
อย่างแรกเลยนะครับก็คงต้องดูผลกระทบซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันไปตามประเทศนะครับอย่างเช่นของประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าโดนกำแพงภาษีแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการส่งออกไปอเมริกาสูงเนี่ยก็ basically เลยคือผลกระทบ ลงมาเนี่ยกับเป้าหมายของราคาเนี่ยก็คงต้องปรับตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำแบบนี้ไปกับทุกประเทศทำแบบนี้ไปกับทุกประเทศแล้วเราก็เว้นไว้สัก2ประเทศก่อนนะครับว่าเป็นประเทศที่เป็นคู่กรณีแบบใหญ่ๆกันเช่นอเมริกากับจีนนะฮะเราอย่าเพิ่งคิดเพราะฉะนั้นเรามองอย่างแรกก่อนว่าในประเทศที่เป็น peripheral เนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่ มันจะมีการลงมากกว่านะฮะมากกว่าที่ ผลกระทบจากภาษีเนี่ยมีหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ผมก็ยังมองไปที่DM อย่างเช่นญี่ปุ่นหรือว่าในฝั่งของยุโรปนะครับซึ่งดูจะโดนจริงโดนไม่เยอะนะฮะแล้วก็ relatively เนี่ยดูดีด้วยถ้าเกิดสามารถเจรจาได้โอกาสที่จะขึ้นเนี่ยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นopportunity ในระยะสั้นๆถ้าเกิดมีการ rebound นะครับคราวนี้ก็วนกลับมาที่ฝั่งของอาเซียนอาเซียนเนี่ยจะเป็นแก๊งที่โดนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นประเทศที่ก็ไม่ค่อยมีตังค์นะไม่ค่อยมีอะไรไป offer เขาอยู่แล้วตัวนี้downside ของเราก็จะมีการเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับจาก ความเสี่ยงที่ประเด็นเรื่องนี้อาจจะมีการลากยาวจนกว่าเราจะหาคำตอบได้ ตัวนี้ก็จะ underweight ลงมานะครับคราวนี้กลับมาดูในฝั่งของอเมริกาแล้วก็ฝั่งจีน ผมยังค่อนข้างเชื่อนะฮะว่าการต่อสู้เนี่ยน่าจะยาวนานไปจนถึงอย่างน้อยๆก็คือไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ยคงยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้นะครับก็หลีกเลี่ยงก่อนแต่ถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมามองดูตามสถิตินะครับหรือว่า historical เนี่ยคือการปรับตัวลงมาประมาณแบบ 15-20% เข้าสู่ bear market โอกาสที่จะ กระเด้งขึ้นไปนะฮะหรือมีนโยบายที่สวนเข้ามาเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณ1ปีเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับexpected return เนี่ยจะอยู่แถวประมาณแบบ 10% ในทั้ง2ตลาดก็อาจจะแนะนำเป็น technical นะครับแปลว่าถ้าเกิดราคาปรับตัวลงมามากๆก็อาจจะมีการเก็งกำไรแล้วก็กลับเข้าไปซื้อได้ครับ
ค่ะ อันนี้คือในส่วนของตลาดหุ้น หรือว่าเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องพักเงินไว้ที่สินทรัพย์อื่นค่ะอาจารย์
ครับในฝั่งของบอนด์ไทยเนี่ยผมยังรู้สึกว่าน่าสนใจสุดนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าประเด็นนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วจะสามารถใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายเนี่ยช่วยเข้าไปได้แบบทันทีนะฮะเพราะว่า จุดที่สำคัญของอเมริกาอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำนโยบายนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่ามีการขาดดุลบัญชีการคลังที่สูงมากนะครับแล้วถ้าเกิดไม่ได้แก้ไขแล้วนโยบายนี้ยังดำเนินต่อไปนะครับโอกาสที่สุดท้ายแล้วต่อให้นะฮะต่อให้เฟดจะอยากลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่า bond yield ในระยะยาวมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นก็มีนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ถ้ามีความเสี่ยงถดถอยนะฮะเครดิตมีโอกาสที่จะลดลงเนี่ยยิวระยะยาวก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือในฝั่งของเอเชียนะครับถ้าเกิดอยากจะลงทุนบอนด์นะครับในเอเชียเนี่ยก็จะง่ายที่สุดเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็เป็นฝั่งที่เกินดุลบัญชีการค้าด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทองคำแต่ทองคำเนี่ยเราจะสังเกตเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าเอาไว้เฮดสงครามการค้าได้อย่างตรงไปตรงมานะครับแต่ว่า downside ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่าถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับหรือว่าหุ้นลงแรงๆเนี่ยเราสังเกตเห็นเลยว่ามีคนขายทองคำออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีบางคนที่ขายทองคำออกมาเพื่อเอาไปซื้อหุ้นด้วยนะฮะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะฮะก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้อง tactical buy เช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเห็นหุ้นปรับตัวขึ้นนะฮะก็อาจจะ มีการ take profit ในฝั่งของทองคำได้แต่ถ้าเกิด มีหุ้นปรับตัวลงเนี่ยเราก็อาจจะเลือกขยับในการวางสัดส่วนทองคำที่ไม่เกิน 10% ของ portfolio ครับ
ค่ะ ณ วันนี้เราประเมินกันในปัจจัยที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์เห็นตามข่าว อาจารย์คิดว่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่เซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายไหมคะ
โอ้ถ้าเซอร์ไพรส์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าถ้าเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์ด้านบวกนะฮะคือผมเชื่อว่า
คือมีทุกวันอยู่แล้ว ด้านบวกด้านบวก
ผมเชื่อว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าเรื่อง ภาษีเนี่ย ค่อนข้าง peak ไปแล้วพอสมควรนะฮะโอกาสที่จะมีตั้งใหม่พร้อมกันทั้งหมดทั่วโลกนะฮะจาก 10%ขึ้นมาเป็น 20% across the board เนี่ย ถ้าให้ความน่าจะเป็นก็คือน้อยมากนะครับอาจจะไม่ถึงแบบ 2-3% เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโอกาสที่ทรัมป์เนี่ยจะ backtrack กลับมาหรือว่ายอมถอยเนี่ยจริงๆถามว่ามันเซอร์ไพรส์ไหมมันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่มันก็อาจจะมีได้นะฮะเพราะว่าการเมืองอเมริกาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ทันที ถ้าเกิดการเมืองเขาดูแย่ขึ้นมานะฮะ ริพับลิกันเริ่มต่อต้านนโยบายลักษณะนี้ หรือเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวของเศรษฐกิจแบบรุนแรงมากเกินไปเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนั้นอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ทางด้านบวกแหละกับในฝั่งของตลาดการเงินแล้วก็เศรษฐกิจอเมริกาครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ด้านลบมากกว่านี้ไหมถ้าฟังจากอาจารย์คือไม่น่าจะมีแล้วนะ
ผมว่ายากยากนะฮะคือเซอร์ไพรส์ด้านลบเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะฮะคือลบเนี่ยลบแน่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่จะเห็นก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเซอร์ไพรส์ด้านลบจะมามันจะต้องมาจาก e a r n i n g ละเพราะฉะนั้น e a r n i n g ถ้าเราจะเริ่มเห็นจริงๆนะครับก็จะเป็นในช่วงประมาณ e a r n i n g ของไตรมาส2ซึ่งมันก็จะออกมาแถวๆประมาณแบบหลังเดือน6เป็นต้นไปอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเจอ e a r n i n g ไตรมาส1แล้วอาจจะยังไม่ค่อยเซอร์ไพรส์มากนักนะฮะแต่ว่า ถ้าจะมีเซอร์ไพรส์ก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าระยะสั้นๆมันควรจะเป็นฝั่งบวกมากกว่าลบแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับโชคดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ